อ้าว เข้าไฮ่เข้าสวนก่อนครับ ฮ้อนๆ มาธุระหาพ่อใหญ่จักหน่อยเนี่ย อ้าว มาหาพ่อใหญ่
หวัดดี
ผู้พันทองพูน
หวัดดี หวัดดีมาส่งโอ้
ครับ
ดีใจได้มา
<laughs>
เยี่ยมมาเยี่ยม มื้อนี้จะให้มาสวนสะพายควายให้เนี่ย
เตี้ย สบายดีนะยายเนาะ
สบายดี
อ๋อ พ่อใหญ่ทองพูน ศรีสูงเนินครับ ผู้พันทองพูน ศรีสูงเนิน เพิ่นอยู่บ้านสูงเนินนี่ละ ตำบลสูงเนินนี่ละ พ่อๆ กันมา 10 กว่าปี ถามข่าวถามข่าวกัน เพิ่นเป็นตำรวจเกษียณแล้วเนาะ ยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้ปี 81 ปีแล้ว
81 ปี
ครับ
โอ้ สาธุ สาธุ
สวัสดี สวัสดี
โอ้โห ดีใจนำยาย เนาะ โอ้ เดี๋ยวมาเยี่ยมมาเยียนกัน เดี๋ยวอีกคุยกันแน่น้อยเนาะ น้อยไงเนาะ ถามข่าว ถามข่าวกัน โอเค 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 ครับ ยายผู้พันทองพูนนี่ โอ้ ขอเทคนิคนะยาย ยายเกษียณมาจักปีแล้วนะครับเนี่ย
20 ปีแล้ว
20 ปีเนาะ โอ้ สุขภาพเพิ่นดี อยากสิถามแน่ยายวิธีเนี่ย หลังเกษียณเฮาเตรียมตัวเตรียมกายจังได๋ฮะ เนี่ย ยังโพเพิ่นหัวหงอกติดดินก็จะได้เอาอย่างเนี้ยว่ามีวิธีปฏิบัติตัวจังได๋แน่ล่ะยาย
มันบ่ยากดอก หลังเกษียณเฮาแล้ว เฮาอย่าไปทิ้งสังคม เข้าสังคม คือเป็นสมาชิกผู้สูงอายุ แล้วก็หางานอดิเรกเฮ็ด
อ๋อ
อย่าไปหวังความร่ำรวย เอาให้สุขกายสุขใจก็พอ
โอ้ นี่เทคนิค
แล้วอาหารการกินก็อย่าไปทิ้งกล้วยน้ำว้าเด้อ
เตี้ย
กินประจำ
โอ้ กินจังไดล่ะยาย มื้อหนึ่งกินได้จักหวีล่ะ หลายหวีบ่ล่ะ
ประมาณสี่ห้าหน่วย
<laughs> กินแต่ว่าดี อ๋อ ครับ มันดีจังไดยาย กล้วยน้ำว้าเนี่ย
กล้วยน้ำว้าเนี่ยมันซอยย่อยอาหาร แล้วก็บำรุงร่างกาย
อ๋อ ครับ
สุขภาพสมบูรณ์
อ๋อ
เป็นอาหารที่กินอาหารเป็นยาเนี่ยแหละ
เป็นยา
กล้วยสมัยโบราณเนี่ยก็เลี้ยงเฮามาก็พ่อแม่เลี้ยงกล้วยน้ำว้านี่แหละ
พวกทำลายสุขภาพ พวกยาเสพติด พวกบุหรี่ พวกแอลกอฮอล์นี่เป็นจังไดยาย เอาแน่เป็นบางครั้งบ่ เพื่อสังคม
บุหรี่บ่เอาเลย แต่ว่าไอ้เหล้ายาปลาปิ้งก็เอาแน่เพื่อสังคม
เพื่อสังคม แต่ว่าบ่เป็นทาสมัน
บ่เป็นทาส เฮากินมัน อย่าให้มันกินเฮา
โอ้ นี่ นี่ แข็ง
นี่สำคัญ
โอ้ เพิ่นย่างดีครับ 81 ปี พูน ย่างเที่ยงดีขนาดเลย โอ้ นี่ สมัยเป็นหนุ่มเป็นไดผู้ร้ายนี่ยาย คุยแน่ดู <laughs> คนรูปร่างไงเนี่ย
สมัยเป็นหนุ่มก็เป็นตำรวจตระเวนชายแดนด้วย
ว่าน่ะ
ขึ้นเขาลงห้วย
แบบบ้านๆเฮานี่ละ
แบบบ้านๆ
หาอยู่หากิน
อยู่แบบธรรมชาติเด้ออย่าไปอยู่แบบเจ้าแบบนาย
อ๋อ
กินอาหารแบบธรรมชาติ
เนี่ย
ยึดหลักอาหารเป็นยา
นี่โอ้ดีนี่ขนลุกเลย อาหารเป็นยา
ของอย่างของเก่าๆที่พ่อแม่ ให้เอามาให้กินเนี่ยอย่าไปทิ้ง
นี่หลักการ
ของขมเนี่ยดี
โอ้นี่หลักการเพิ่นเนาะ เอาก็กลับมาอยู่บ้านเฮานี่ก็ มรดกพ่อแม่เฮาสร้างไว้ก็ยังครอบครองไว้อยู่
ก็เนี่ยครอบครองอยู่เนี่ย
จะใครล่ะไงตรงเนี่ย
เฉพาะนาเนี่ย42ให้แล้วก็ไอ้ไปขยายไอ้หัวให้ไปนาอีก40กว่าให้ก็รวม80กว่าให้ละ
โอ้โห เป็นแปลงนาผสมผสาน ปลูกหยังแน่ละไม้ยืนต้นที่ไงเนี่ยอ้อมที
ปลูกกินก็ไม้ยืนต้นกินบักม่วง ต้นลิปตัส
ยูคาลิปตัสอ้าว
ปีนึงก็ขายได้
บักตาลโตโนดก็มีอยู่
บักม่วงนี่ต้นนี้เนี่ยผู้เฒ่าผู้ปลูกไว้
โอ้บักม่วงเพื่อนบ้าน
กิทุกปี
ครับ
บักม่วงใหญ่
ยังสภาพเดิมๆนี่อยู่ติดกับ ห่างอำเภอจักโลเนี่ยอาจารย์พอ2 โลเริ่มพอไง
ห่างถนนมิตรภาพ300 เมตรห่างอำเภอ4 โล
โอ้เพิ่นสงวนไว้ ของปลาปูปลายังมีอยู่
โอ้ปลาหลายปลาธรรมชาติ
อาหารชั้นสูงล่ะไข่มกแดงล่ะ
โอ้ไข่มดแดงก็
โอ้
คัน
พ่นพ่นพ่นทั้งยอดพ่น
ไปสู้เอาได้สบายแล้วไข่มดแดงอะ
<laughs> บ่ต้องย่านเห็ดปวกมีออกอยู่ว่านี่ไง
ก็ มีแต่คนเขามาเก็บแล้วแหละนามันน่ะ
<laughs> เอาแบ่งปันกันไปแล้วไงโอ้มีความสุขครับมีความสุข นี่ ยางทวนทวนเลยพุ่นน่ะ อ้อมเบิ่งควายเพิ่นแล้วพุ่นน่ะควายอาบน้ำทวนทวนล่ะพ่อใหญ่อ่ะ
นี่แหละ
โอ้
ขุดร่องน้ำน่ะปลาบ่อึด
เนี่ย
ปลาธรรมชาติล่ะบ่ต้องไปนั่นเลย
โอ้ แรงเมษาแล้วก็ยังมี น้ำเต็มปลออยู่ด้วยไงเนาะ
มีน้ำขังตลอดปี
โอ้ ครับครับที่เพิ่นดีแท้เนาะไงเนาะ
หอยเหยพวก
อืม
เนี่ยหอยพวก
โอ้หอยหนูเอาหอยมากิน
นกหนูบ้างด้วยเนี่ยหอย
<laughs> เอาพึ่งพากัน
หอยเชอรี่อะ
ธรรมชาติอีหลีครับผม ยายไปเข้าชมรมผู้สูงอายุนี่เพิ่นสอนนี่หยังกันแน่ล่ะยาย
โอ้เพิ่นได้ความรู้หลายด้วยพวกไอ้ พวกหมอพวกไอ้พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์เพิ่นจะสอนพวกเกษตรเพิ่นก็มาสอนอาชีพการดำรงชีพ แบบธรรมชาติ ถึงขุดร่องน้ำไว้เนี่ย เวลานั้นน่ะเขาปลูกต้นไม้ก็ หดน้ำได้สบาย เวลาเอาควายมาลามก็ควายก็ลงนอนได้สบายเขาจะอาบน้ำก็อาบได้
อ๋อ
น้ำใสน้ำฝน
ครับถ้าหัวหงอกติดดินสรุปว่าไว้เกษียณนี่เฮา คือ อายุเท่ากันไว้เดียวกันสิคุยกันฮู้เรื่อง ทำนองนี้บ่ไง
อ๋อ ก็ทำนองนี่แหละ ผู้ที่ยังบ่ถึงวัยเกษียณก็ต้องศึกษา จากผู้ที่เกษียณแล้วว่าเพิ่นใช้ชีวิตแบบไหนเพิ่นจังนั่น จังสุขภาพดี คือมีโรคน้อยว่าซั่นเนาะ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนมากก็จะเป็นความดันเบาหวานเนี่ย
ครับต้องระวัง
ต้องระวัง
อ๋อศึกษาต้องศึกษาจักหน่อยเนาะเฮา อย่าหลงเพลินหลงระเริงกับสิ่งยั่วยุต่างๆ เนาะซุมื้อนี้สื่อมันหลายเนาะ
เอาเดินสายกลางตามพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนน่ะสายกลางสายกลางอย่าลืม้
โอ นี่จังใดก็อย่าทิ้งสังคมบ้านเฮา
ต้องมีสังคมนำ
อ๋อ อ๋อ
สังคมก็คือเฮาผู้สูงอายุก็ไปเข้าชมรมผู้สูงอายุ
ครับอ๋อเอาไงสรุปให้แหน่ว่า
สรุปชีวิตของคนเฮาเนี่ย
ครับ
ต้องมีสังคมแต่อย่าไปหลาย
ครับ ครับ
เอาตามปานกลางเท่าที่เฮาเฮ็ดได้
โอ้ ครับ อ๋อ
อย่าไป แข่งกับคนที่เขาอายุน้อย สำคัญสุขภาพกาย เราใจมันก็สุขน้ำสุขกายสบายจิตเนี่ยแล้วก็มีธรรมะประจำใจ
ว่าจังไดล่ะยายธรรมา
เขาวัดเขาว่าเอ้า ก็ต้องมีหิริโอตตัปปะ
นั่น
ธรรมะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อโรคยาปรมาลาภาอย่าไปลืม
อ๋อ
ท่องไว้เป็นประจำ
ครับ เอา พ่อใหญ่ทองพูน ผู้พันทองพูน เอา อีอ้อยควายเห็นหยังล่ะพ่อใหญ่
ส่วนเขามัน ขาด
โอ้มันเด้อเนาะ เขาจังว่า รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีประมาณนี้แหละเนาะ โอ้เขาสูตร
เอาทำน้องนี่แหละ
ห้อยจักน้อย เขาหลุดลามบ่ได้เตี้ย สูตรเพิ่นสูตรเพิ่นจิคล้องควายระบาดเนี่ย คล้องควาย โอ้ยบ่อยู่บ่เซาหรอก พ่อใหญ่ผู้พันเนี่ย เอา
มันหลบเป็นเนาะ
ไงเลี้ยงควายจักตัวเนี่ยครับ
โอ้ยตัวแม่สี่ตัว
เป็นควายพันธุ์หยังไงไง
เขาเอื้นพันอย่างไรอีดอยแดนะ อันนี้โกสั้นนี่โก
<laughs> อันนี้โกอ๋อเป็นลูกผสมงัวควายผสมเทียมละ ครับผมอ๋อตัวนี้เขาหลุด อีกสนเขาไหมแล้วกะจิท้ายพญาน้ำแม่นบ่
แมน
เออ
ให้มันอ้วนนี่นะ
มันอ้วนนี่นะ โอ้คอกก็ดี เฮ็ดดีเฮ็ดลงดี เคยเลี้ยงบ่ควายเนี่ย
ยังบ่เคยเลี้ยงหัวก็เริ่มแรกเนี่ย
เตี้ยสมัยเด็กน้อยก็เคยขี่ควายอยู่บ่ยาย
เคยแหละ
อ้าวเพิ่นมีภูมิเก่าอยู่เพิ่นก็ฮักอยู่
ขี่ควายเฮ็ดนาแหละ
เตี้ยเอา เดี๋ยวเฮาเฮ็ดงานกันเนาะครับ อ้าวแทงสะพายเรียบร้อยแล้ว สวยงามแล้วเป็นควายเลี้ยงละบานเนี่ย ยาทายพยาธิกระทายแล้ว
โอ้สบายแล้วหมอทรงหมอสนสะพายให้แจ้งเข้าให้อย่างดีเลย
เอาเด็กน้อยเลี้ยงควายหยิบพาควายไปใส่ล่ะ
สิพาไปผูกกินยา
เอา
ล้างผูกกินยาเนี่ย
ทุ่งนาอย่างคักเลยเนาะพ่อใหญ่ ทุ่งนาดีเว้ย นี่ อ้าวควายงามเลี้ยงกินยางามตีไง
ปลูกกินยาใช่ปะ
โอ้โตน้ำทวนเลย
มีหนองน้ำไหมมันน้องสบาย
<laughs> หนองธรรมชาติตีไงเนี่ย แต่ก่อนห้อยโจกเฮ็ดหยังเนี่ย
ไอ้นี่นะไอ้จกไอ้
ไร่นาสวนผสม
ไอ้ร่องน้ำเฮ็ดร่องน้ำ
เออเอาเขาทาดีโอ้เราเฮ็ดน้ำอ้อม ทีเลยนี่ ปูปลาบ่อึดเลยเนาะไงเนี่ยเนาะ เอา
ป่าก็หลายป่าธรรมชาติอ่ะ
เจ้า โอ้เขาทาเขาทา เอา
ปลูกหลักไว้
เขาเอื้อเลี้ยงกล้วยตามหยังไง
ตามธรรมชาติ
ตามหลักเลย
ตามหลัก เขาจะไปใส่ก็ได้
กล้วยเลี้ยงคน โอ้ยเลี้ยงง่ายวะโอ้มีแฮง โดนน้ำตามๆเลย เจ้าของห้านก็อาบน้ำก็กล้วยแหละเนาะยายเนาะ โอ้ยมีความสุขแท้วะ เอาลาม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  ทีเราดีแท้ครับ
เป็นงานอดิเรกสุขใจสุขกาย
เตี้ย โอ้ยเนาะ
อย่าบ่ต้องหวังร่ำหวังรวย
นี่
ให้สุขภาพแข็งแรงใช้ได้
เตี้ย เอาผู้พันทองพูนสีสูงเนินนะครับ สรุปให้ ลูกหลานเป็นแนวทางเนี่ยครับ เฮ็ดจังไดให้อายุยืน
สรุปชีวิตของเฮาตอนเกษียณแล้วหนึ่ง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นหัวโขน เกษียณมาแล้วเฮาใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ แล้วก็เดินทางสายกลาง แล้วก็ชีวิตเฮาจะมีความสุข อย่าไปโลภอย่าไปโกรธอย่าไปหลง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักธรรมะอย่าไปทิม นี่แหละแล้วก็อาหารก็สำคัญที่สุดให้ มีคุณภาพกินอาหารเป็นยาเนี่ยสำคัญมากอันเนี้ย อันนี้แหละชีวิตเขาก็จะยั่งยืน แล้วก็มีความสุขกายสุขใจ บ่เป็นภาระให้ลูกหลาน
เอาผู้พันเว้าดัง ๆ ดูให้ลูกหลานได้ยินดู ว่าจังได
สรุปแล้วแก่อย่างมีคุณค่า แก่อย่างมีคุณค่า อย่างมีคุณภาพ
เอาเว้าไหมเว้าไหม
แก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพ
อีกเที่ยหนึ่งดู
แก่ มีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพ
โอ้ปรบมือปรบมือให้แน่พ่อใหญ่พ่อใหญ่โอ้ดีใจดีใจครับ ครับอ้าวหัวหงอกติดดินก็มีความสุขนะครับมาเห็นสุขภาพท่านผู้พัน ครับ ทองพูนศรีสูงเนินนะครับ เพิ่นเป็นบุคคล หนึ่งนี่ครับเป็นตัวอย่างเป็นคนดีของเป็นคนดี ศรีสูงเนิน นะครับ ที่น่าเอาเยี่ยงอย่าง ในการปฏิบัติตัว นะครับในวัยเกษียณ นะครับช่องหัวหงอกติดดินก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับเป็นแนวทางหนึ่ง นะครับ ที่จะได้นำไปปฏิบัติ นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยนะครับมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้แหละครับผม ก็ชอบก็ให้กดไลค์ใช่ก็ให้จุกกดแชร์ กับช่องหัวหงอกติดดินครับผม มื้อนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ